一闪一闪亮晶晶，满天都是小星星。
สวัสดีค่ะ hello หนีห่าว ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะคะ คุณผู้ชมคะ นมเนี่ยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา แล้วทำให้เราตัวโตขึ้นค่ะ และณัชชาก็ดื่มนมทุกทุกวันเลยค่ะ I drink milk every day. ดูปากณัชชานะคะ I drink milk every day. ทบทวนหนึ่งรอบนะคะ I drink milk every day. I drink milk every day. ส่วนภาษาจีนพูดว่า 我每天喝牛奶 ดูปากณัชชานะคะ 我每天喝牛奶 พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。
一闪一闪亮晶晶。